เราต้องถามเขาเปล่าวะ สวัสดีครับ เอาเลยครับผมสวัสดีท่านผู้ชมมาด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม Slender The Arrival อันนี้อ่านอ่านไม่ออกนะ ก็น่าจะเป็นแบบนี้แหละนะ ก็เป็นเกมที่เกี่ยวกับ Slender Man หรือว่าตำนานเริ่มต้นของ Slender Man นะนะที่อ่ามันเป็นเกี่ยวกับจินตนาการของเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ซึ่งเกมนี้นะครับจะทำให้เรานั้นอ่าไปสำรวจครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นในบ้านกลางป่า ซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องสร้างบ้านอยู่กลางป่า เอาเราไปดูกันเลยว่าเหตุการณ์พวกนี้มันจะสยองมากแค่ไหน เราไปดูกันเลยครับผม มีรถคันหนึ่งนะทุกคนขี่เข้ามาในป่า เหมือนมีตัวประหลาดนะครับคอยเล่นงานพวกเขาในป่าแห่งนี้ครับผม เสียงแบบ surround เอาละฮะ เราตื่นขึ้นมาในป่าแห่งหนึ่งเดี๋ยวเราดู option ก่อนว่ามันปรับอะไรได้บ้าง โอเค มีเอ่อ Rectify มีอะไรเนี่ย Camera Adjustment อ๋อ ปรับความมืด โอ้โห ไม่มืดเลย ขอสว่าง bye โอ้มึงไปกดออกทำแมวเลยวะ โอ้โหโอ้ the best the best เกมดีคุณภาพดี อันนี้เหมือนเราเอ่อขี่รถเข้ามาในป่านะครับ แล้วก็รถรถรถเอ่อใช่เราจอดรถไว้ตรงนี้นะ เรามาสำรวจนะครับทำหน้าที่นักข่าวนะครับ เก็บภาพให้มากที่สุดนะครับ อันนี้คือเอ่อ land for sale นะครับผม ขายที่ดินนะ โทรไปที่ ห้าห้าเจ็ดสองเจ็ดสาม นะครับ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะฮะ โอเค เราจะไปกันดีกว่าครับผม ให้ไปสำรวจตรงไหน Blue Ista Studio Present Shadow เอาดิ ไม่ธรรมดาว่ะเกมนี้ มีเครดิตผู้สร้างด้วย กราฟิกอย่างดี ดูดิ แปดร้อย เอฟ พี เอส อ่ะ <laughs> มีกำเสียงอะไรวะ นั่นหรือเปล่าอ่ะ อุ้ยไม่ใช่ บางทีภาพมันมัว มันอาจจะทำให้ผมสับสนได้ โอเค ตรงนี้มีกำแพงนะทุกคน กำแพงสำรวจได้มา น่าจะเป็นกำแพงบ้านใช่ไหม ไม่ใช่เป็นแค่กำแพงเฉยๆ เฮ้ยมีรถ สวัสดีครับ ฮัลโหล รถมีน้ำมันด้วย ไม่ได้ อ๋ออ๋อนึกว่าสตาร์ททิ้งไว้ที่แท้มันเป็นอันนี้นี่เองน่าจะเป็นรถเปล่าๆ เหมือนรถ เหมือนมีคนมาเคยสำรวจแล้วอะ โอเคเฮ้ย โอ้ เงา เงาต้นไม้ตกใจหมด ทำไมมันมืดๆขึ้นวะ เกม this game อันนี้เกมมือถือนะทุกคน ทำได้ขนาดนี้ถือว่าเฟี้ยวแล้วเอ๊ะทำไม ทำไมมันมืดวะงง เฮ้ย น่า มีเสียงอะไรตามหลังกูมา เงียบ เงียบ เขาบอกว่า for sale อ่ะ เป็นนักข่าวจริงไหมเนี่ยหรือว่ากูจะมาซื้อบ้านวะ ถ้าเป็นบ้านอย่างนี้กูไม่ซื้อนะ มีกระเป๋าฮะ ตรงนี้ เฮ้ย เอาเข้ามาในบ้านเงียบเลย เอาโอ้ยเงาเงาเงาพินจี เดินออกไปข้างนอก เสียงดัง เดินเข้ามา เชโตบ้านเก็บเสียงนี่ว่า มึงทำบ้านได้น่ากลัวจัดนี่อะไรเนี่ยขอดูหน่อยสิโอ้ภาษาอังกฤษกูอ่านไม่ออกเดี๋ยวขอแปลแป๊บโอเคหลังจากที่ผมไปแปลใน Translate มาเรียบร้อยแล้วนะครับเขาบอกว่าในบ้านหลังนี้นะครับมีเหตุการณ์ประหลาดๆเกิดขึ้นนะครับเมื่อลูกของพวกเขานั้นได้ฝันเห็นเรื่องอะไรแปลกๆนะครับและกรีดร้องในทุกๆเวลาตีสามนะครับแล้วก็ทำให้พวกเขานั้นรู้สึกหวาดระแวงจึงจะรีบย้ายออกจากที่นี่นะครับอันนี้อันนี้อ่านคร่าวๆนะอ๋อนี่ก็คือน่าจะเป็นครอบครัวของเขานะครับครอบครัวผู้หญิงสองคนนะนะมีการต้มน้ำอยู่หลังโซฟาโคตรเท่เลยลูกพี่ห้องนี้ไม่มีอะไร ห้องนี้ล่ะ โอ้ ไฟสายแล้วรูปตามคืออะไร อ๋อเหมือนโฟกัสเหรอเฮ้ย
Wait a minute.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอามันหายไปแล้ว What the เฮ้ย เฮ้ย เล่นเปียโนได้เหรอโอ้ทำทำไมเกมผีมันต้องมีเปียโนวะวอเอเอเอวอเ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 อข้างนอกไม่มีตัวอะไรใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยแล้วมึงเปิดทำไมโอ้ยมาเว้ยอะไร หืม อะไรวะสวัสดีครับ อันนี้ห้องน้ำฮะ ห้องน้ำมีใครขี้ไหมเปล่าครับ เอาแล้วมึงปิดทำไมมืดโอเคข้างล่างไม่มีอะไรครับหมดแหละ เพื่ออะไร ข้างบนมันต้องมีแน่ๆเจ๊ น่ากลัวจังเออ ตกใจนึกว่าขาคนแจกันนี่หว่าอ๋อ ไอ้กุญแจรถพิกอัพอักคีฮีฮีครับไม่มีใครอยู่ใช่ไหมครับ อย่าพุ่งมานะกูขอร้อง เฮ้ย unlock the door อ่ะ มึงล็อกเหรอ <laughs> กูไม่รู้เลยเนี่ยว่ามึงล็อกไง อ่าฮะ นี่น่าจะเป็นห้องลูกสาวนะมี stickman ว่าตรงนี้ หืม เดี๋ยวเมื่อกี้ไอ้ประตูตรงนั้นมันยังไม่เปิดนี่หว่าวัวแต่มันเล่นกูแล้วมันจะเริ่มเล่นกูแล้วนี่บอกจากบ้านนี้ดีกว่ากลัว เฮ้ย หลอนบ้าไปกินชานมไข่มุกดีกว่ากูคงไม่มีอะไรจ้องเราในหน้าต่างหรอกมั้งใช่ไหม ถ้ามีหยองนะหยอง กระสือบอกว่าอ๋อเครื่องปั่นไฟตกใจหมดนึกว่ากระสือ ไม่กดอ๋อ โอ้มีไฟสุดยอดกิ้ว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 วะ ไฟฉายถ่านหมดหรอนะ <laughs> เฮ้ยอะไรวะน่าอะไรนะแมน อะไรอ่ะ นี่เขตก่อสร้างเฮ้ย อะไร แล้วมันหายไปไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยตกใจหมดไปไหนต่ออ่ะ ข้างบนอ่ะมันอยู่ข้างบนน่ะ เมื่อกี้มันอะไรก็ไม่รู้อะเจอ Slender ไปทีนึง เฮ้ย กล้องช็อตซื้อกล้องจีนแดงมาเหรอวะไปดีกว่ารีบไปดีกว่าขนหัวลุกแล้วตอนนี้ เครื่องปั่นไฟอีกแล้ว แล้วกูปั่นอะไรกันเลย อีกาหนูจับต้มแดก โอเคปั่นไฟ เฮ้ยอ่านนั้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 นนะอันนั้นนั้นนั้นสุดหล่อมึงอย่าคิดว่ากูไม่เห็นนะกูไม่กลัวมากูมีไม้หน้าสามพร้อมบวกมึงเสมอ อยากดูใกล้ๆว่าคืออะไรอุ้ย แล้วแล้วทำไมมันต้องหันกล้องขึ้นไปวะเฮ้ยมันสนุกเหรอกูเล่นใน emulator ด้วยกูหันไม่เร็วอ่ะเผื่อมึงพุ่งมาทำไงอ่ะ เกมผีเอาแต่ใจ เฮ้ย ช็อตอีกแล้วเฮ้ย ไปตามทางกูคือปัดไฟอีกแล้วจะปั่นให้หมดเลยอ่ะ Dead by Daylight อ่ะบ้านอีกแล้ว เจอบ้านอีกแล้วมันอยู่ในน้ำเหรอวะ Slender นี่ ปัดไฟ โหล สวัสดีครับ มีใครไหมครับ ในบ้านมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยโอ้นี่นี่นี่อ๋อน่าจะเป็นบ้านนะที่สร้างไม่เสร็จหรือเปล่าเออใช่เนี่ยมันมันมีเหมือนโครงบ้านที่สร้างไม่เสร็จ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีเสียงแปลกๆเฮ้ยหมุนเหรอวะ ไม่น่าจะมีอะไรอะโอเคบ้านหลังนี้น่าจะมีดิซิลูกซองให้เรานะ โอ้โห
เวลาล้างบาป
ไปดูหน่อยนะครับบ้านเก็บเสียงอีกแล้วเดินออกมาปุ๊บสว่างเดินเข้าไปปุ๊บมืดโอ้เกมดีคุณภาพดี ในบ้านนี้น่าจะไม่มีอะไรฮะ ตัวอะไรอะ สวัสดีครับ โอ้ย ไปทางอื่นก่อนได้ไหมอะ ทางอื่นก่อนดีกว่า โอเค อย่ายุ่งกูนะเราต้องถามเขาเปล่าวะ สวัสดีครับ มันเล่นกูแล้วมันเริ่มเล่นกูแล้ว เดี๋ยวดูสิกรอบรูปอ๋อเป็นบ้านผีหวงบ้านว่างั้นมึงจ่ายประกันบ้านเสร็จหรือยังกูไม่ให้มึงอยู่นะถ้ามึงไม่จ่ายค่าน้ำค่าไฟช่วยกูอ่ะอ๋อเอาทางนี้ได้เหรอเอาเมื่อกี้ทำไมกูไม่เห็นโอ้ตาเบิดอีกแล้วกู ไม่น่ามาเจอผีเช่นนั้นเลย บ้านนี้น่าจะหมดแล้วนะชั้นสองก็ขึ้นไม่ได้ โอเคเราได้รู้ว่าเขตนี้เป็นเขตก่อสร้างที่สร้างไม่เสร็จเพราะมีคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นแล้วมันมีตัวประหลาดที่เด็กหญิงสัมผัสได้ ทำให้ครอบครัวครอบครัวหนึ่งต้องหรือว่าคนนั้นน่าจะเป็นเด็กหญิงหรือเปล่าวะ น่าจะใช่มั้งอืมกูมาทำข่าวเชี่ยอะไรตรงนี้วะเนี่ยไปตรงไหนอะ ตรงนู้นเหรอเก้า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 ผมเห็นเป็นเงาบ้านตรงนู้นนะทุกคนเห็นดูสิ ตอนนี้น่าจะสุดเขตแล้วนะ โอ้บ้านหลังสุดท้ายหรือเปล่า น่าจะใช่อย่างนั้นน่ะนะ สวัสดีครับว่าคุณต้องมีคนอยู่แน่ๆเลยทีนี้มีอะไรอะ โอเคไม่มีอะไรครับสวัสดีครับมีใครไหม อะไรนะ ไฟล์มี leveless โอเค need he no he to n he met เสียงใครเดิน เอ้า What เพิ่งจะเริ่มเกมเหรอ อ๋อ เขาบอกว่าถ้าคุณอยากจะเล่นเกมคุณต้องซื้อเกมเต็ม โอเคครับผมใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อผมได้ซื้อเกมนี้มาเล่นกันนะครับ แล้วเจอกันใน part ต่อไปสำหรับคนเกรียนผี วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า